เพราะว่าเป็นเรื่องของนักฟุตบอลดาวรุ่งนะครับ แล้วก็
ครับ
มีดีกรีไปถึงเยาวชนทีมชาติไทยนะครับ
อืม
ก็เป็นผู้รักษาประตูของทางทีมชลบุรี เอฟซีครับหรือฉลามชลเนี่ยก็ก่อเหตุนะครับ
ครับ
เมาแล้วขับพุ่งชนคนออกกำลังกายนะครับตอนช่วงเช้านะฮะก็คือเสียชีวิตหนึ่งแล้วก็เจ็บสาหัสหนึ่งนะครับก็มีการเป่าเช็คแอลกอฮอล์นะครับพุ่งทะลุ
อ๋อครับ ครับ ครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ยอมเซ็นรับทราบนะครับทางด้านสโมสรเองนะครับต้นสังกัดก็มีการสั่งแบนทันทีนะครับห้ามลงสนามจนกว่าคดีจะแล้วเสร็จนะครับโดย
ครับ ครับ
ทางเจ้าหน้าที่นะครับสภ.เมืองชลบุรีครับรับแจ้งเหตุมีรถชนคนเดินออกกำลังกายเสียชีวิตครับบนสะพานใหม่ตอนที่สองนะครับถนนเลียบชายทะเลตำบลบ้านขวดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับพบผู้เสียชีวิตหนึ่งคนและบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนครับโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยทีมกู้ภัยได้เข้าตรวจสอบพบศพของคุณนะครับกัญญาพงหัดบันนะครับอายุ หกสิบสอง ปีเนี่ยใส่ชุดออกกำลังกายครับสภาพนะครับก็คือโดนชนนะฮะขาขวาหักนะครับศีรษะแตกนะครับแล้วก็มีคุณที่ชื่อนายพงษ์นะครับไม่ทราบนามสกุลครับได้รับบาดเจ็บสาหัสก็มีขาขวาหักนะครับนอนอยู่บริเวณใกล้ๆต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ครับ ครับ
ชลบุรีนะครับโดยในจุดเกิดเหตุเนี่ยห่างไม่ไกลมากนักนะครับก็พบรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าวีออสสีดำครับทะเบียนกไก่จอจานแปดศูนย์หกหนึ่งครับด้านหน้ามีรอยชนด้านท้ายรถเนี่ยพังยับเยินครับโดยพบนะครับแบงค์นะครับววราวุธนะครับสุคุณานะครับอายุยี่สิบสาม
ครับ ครับ
ปีเนี่ยซึ่งตอนนี้นะครับก็เป็นผู้รักษาประตูของทีมฉลามชล เอฟ ซี หรือชลบุรี เอฟซีนะครับก็ยอมรับว่าเป็นผู้ขับรถนะครับแล้วก็มีสภาพกำลังมึนเมาก่อนให้ก่อนที่ตำรวจจะขอเป่าวัดแอลกอฮอล์ก็พบว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์นะครับอยู่ที่
ครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแต่เจ้าตัวเนี่ยไม่ยอมเซ็นรับทราบนะครับแต่ว่า
ครับ อืม
คือมีทางผู้เห็นเหตุการณ์มาออกนะครับบอกว่าตอนมีผู้เห็นเหตุการณ์มาเล่านะครับว่ารถคันดังกล่าวขับมาด้วยความเร็วสูงครับและเสียหลักหมุนเฉี่ยวฟุตบาทนะครับมาแล้วก็ไฟแตกกระจายแล้วก็หักหลบกระทันหันจนเป็นพุ่งชนผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้เสียชีวิตครับเดินที่โดนบนถนนในเลนจักรยานแบบเต็มๆแบบไม่มีทางหลบได้เลยนะครับโดยหลังเกิดเหตุเนี่ยมีชายใส่เสื้อสีขาวและดำซึ่งทราบภายหลังว่าหนึ่งในนั้นเป็นเฉลิมพงษ์เกิดแก้วนะครับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยวัย
อืม ครับ
สามสิบหก ปีนะครับซึ่งคนนี้เป็นกองหลังทีมชาติไทยด้วยนะครับ
ครับผม
ที่มาพร้อมกับรถ Fortuner สีขาวแล้วก็มีชายสองคนครับจะพาผู้ก่อเหตุขึ้นรถแต่ทางตำรวจและกู้ภัยไม่ยอมครับจนเกิดเหตุนะฮะปะทะกันด้วยวาจากระเล็กน้อยแต่ไม่มีอะไรบานปลายครับแล้วก็ไม่มีใครแจ้งความเอาผิดทั้งหมดจึงได้เดินทางกลับไปนะฮะทั้งนี้นะฮะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการตั้งข้อหานะครับคุณวราวุฒิสุคุณาครับนายทวันดาวรุ่งของทีมฉลามชลนะครับว่าขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตครับและทำบาดเจ็บด้วยนะครับรวมถึงข้อหาเมาและขับก่อนก่อนที่จับตัวไปโรงพักแล้วก็ดำเนินคดีต่อไปครับ
ครับ ครับ
ขณะที่ญาติของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บต่างโกรธแค้นที่นักฟุตบอลรายนี้นะครับเมาและขับจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นต้องได้รับความเดือดร้อนนะครับแถม
อืม
ยังไม่ยอมช่วยเหลือนะครับหรือนำส่งโรงพยาบาลครับทำให้พรรคพวกที่เป็นทีมฟุตบอลเนี่ยยังพาหนีด้วยซ้ำคือไปโทรตามให้รุ่นพี่มาพาหนีไปอีกนะฮะ
อืม ครับ
ก็ยืนยันนะทางญาติยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยนะครับในขณะเดียวกันนะครับในส่วนของทางสโมสรชลบุรี
ครับ
เอฟ ซี เองนะครับก็มีการออกแถลงการด่วนผ่าน Facebook ของสโมสรครับระบุว่า
ครับ
นะฮะขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวคุณกัญญานะครับพงหัดบันผู้เสียชีวิตแล้วก็คุณพงษ์ผู้บาดเจ็บอย่างสุดซึ้งนะครับก็ทางสโมสรระบุนะฮะว่าทันทีที่ทราบข่าวเหตุการณ์นะครับทางผู้บริหารทีมและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ร่วมหารือกันโดยไม่ได้มีมาตรการดังนี้นะครับหนึ่งผู้บริหารและทางสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ครับพร้อมจะไปเข้าช่วยเหลือและเยียวยาผู้บาดเจ็บนะครับณขณะนี้ที่กำลังพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลชลบุรีและก็ผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่นะครับ
ครับ
ข้อสองครับสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ขอแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับการกระทำของนายวรวุฒิสุขุนานะครับผู้รักษาประตูสโมสรชลบุรี
ครับ
เอฟ ซี ครับกรณีอุบัติเหตุที่เกิดจากการเมาและขับรถชนนะครับจนทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับเนื่องจากว่าทางสโมสรเนี่ยเป็นสโมสรกีฬาฟุตบอลครับที่มีความมุ่งหวังจะทำให้คนชลบุรีมีร่างกายแข็งแรงปลอดโรคแล้วก็มีพฤติกรรมการเมาการขับในส่วนทางกับเจตนารมณ์ที่เรามีนะครับอีกทั้งยืนยันว่านะครับจะควบคุมดูแลไม่ให้นักฟุตบอลรวมไปถึงบุคลากรสโมสรเนี่ยก่อเหตุเมาแล้วขับจนเกิดสูญเสียเหตุการณ์สูญเสียแบบนี้อีกนะฮะ
ครับ อืม ครับ
ข้อสามครับสโมสรขอแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมโดยสโมสรยืนยันจะไม่ปกป้องคนกระทำความผิดครับพร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็นำตัวผู้กระทำความผิดเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายอีกทั้งจะไม่ส่งนายวรวุฒิสุขุนาครับลงสนามในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกจนกว่าคดีจะสิ้นสุดและได้รับโทษตามกฎหมายต่อไปครับ
ครับ
และข้อสี่นะครับในส่วนของคุณเฉลิมพงษ์เกิดแก้วนะครับทางสโมสรจะทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดโดยในเบื้องต้นเนี่ยสโมสรยืนยันจะไม่ส่งลงสนามจนกว่าจะได้รับการตรวจสอบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดหรือไม่นะครับก็ทางสโมสรเองก็ขอแสดงความเสียใจจากใจจริงครับแต่ประเด็นนี้นะพี่โอ
อืม ครับคุณก้อง
มันเป็นเรื่องที่ว่าทางในโลกโซเชียลเนี่ยเดือดมากเลยเพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นนักกีฬาฟุตบอล
อืม อืม อืม
ซึ่งตอนนี้เปิดฤดูกาลอยู่
ครับ
และทำไมถึงไปทานเหล้าจนถึงเช้า
นั่นสิ
ถึงเช้าเลยนะฮะเพราะว่าตอนชนเนี่ย
ก็เนี่ยตีสี่
อ่าคนเขาออกกำลังกายแล้วอ่ะคนแล้วนี่นักกีฬาไปกินเหล้าขับรถไปชนคนออกกำลังกายตอนเช้า
ใช่ อ่าอ่า อ่า ครับ
ซึ่งมันมันไม่ใช่วิสัยของนักกีฬาไงฮะ
ถูกต้อง จริงๆมันต้องซ้อมนะ
ใช่ครับแล้วงี้คือกินเหล้าแล้วตื่นกี่โมงอะกลับไปนอน
เออ นั่นสิแล้วจะได้ซ้อมไหม
ค่ะก็คือวินัยของการกีฬาก็ชัดเจนว่ายังไม่มีด้วยนะครับก็กลายเป็นประเด็นว่าเฮ้ยนี่มันเช้าคุณกินยันเช้าเลยเหรอ
เออ ครับ อืม
เออก็คือกลายเป็นเรื่องฮือฮา
แล้วได้ข่าวว่าเพิ่งจะได้เล่นเป็นตัวจริง
ใช่คือเพิ่งน้องน้องเพิ่งอายุยี่สิบสามปีครับแล้วก็เพิ่งแบบว่าจะมีโอกาสได้เบียดเป็นตัวจริงบ้างเป็นบางครั้ง
ใช่ไหม ครับ อืมอืม
แล้วระหว่างที่คุณชนินซึ่งเป็นมือหนึ่งของทีมเนี่ยอาจจะมีพักหรือเบรกอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องเคยเป็นเยาวชนทีมชาติด้วย
ครับ อืม อืม
ซึ่งก็ถือว่าไม่รู้จะอนาคตเส้นทางจะเป็นยังไงต่อ
นั่นน่ะสิฮะ